สวัสดีค่ะพบกับคุณอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณก็อยู่กับเครื่องเล่นนะคะจอ Android นะคะที่มีขนาด 7 นิ้วนะคะ วันนี้นะคะคุณขอนำเสนอยี่ห้อ MICHIGA นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 7020 T3 นะคะ ซึ่งจะเป็นจอแก้วกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีหน้าจออยู่ที่ 7 นิ้ว ก็สามารถเล่นUSB นะคะ แล้วก็เป็นพวก วิทยุนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Wi-Fi ได้ด้วยนะคะสำหรับ USB นะคะก็จะมีสายนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถเสียบด้านหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นสายพ่วงออกมานะคะ และตัวนี้นะคะก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะไปสาธิตวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็วิธีเล่น 2 หน้าจอนะคะว่าวิธีเล่นทำเช่นใดนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือหน้าจอหลักของเครื่องเล่น MICHIGA นะคะ รุ่น MG 7020 T3 นั่นเองนะคะ ฟังก์ชันหลักนะคะ ตรงหน้าก็จะมีนาฬิกาโชว์นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันย่อยออกไปนะคะ แล้วก็สไลด์ขึ้นแบบนี้นะคะก็จะเจอวิธีการตั้งค่านะคะ การปรับ Equalizer นะคะ แล้วก็เป็นพวก ที่เราเล่นทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะคะ เป็น USB หรือว่า Bluetooth นะคะ แบบนี้ก็เล่นกันตามปกตินะคะ เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Play Store นะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ดาวน์โหลดแอปต่างๆ เพิ่มได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Spotify นะคะ ส่วน YouTube กับ Google Map นะคะ เราก็มีมาในเครื่องเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณจะมาสาธิตวิธีการเล่น 2 หน้าจอนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าแอปพลิเคชันที่เราจะเปิดเป็น 2 หน้าจอก่อนนะคะ อย่างเช่น YouTube นะคะ เราก็เข้าเปิดไปที่ YouTube นะคะ เราเปิดเข้าไปหน้า YouTube ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น YouTube นะคะ พอเราเข้า YouTube เสร็จนะคะ เราก็ กดออกก่อนนะคะ ก็กดออกแล้วก็เข้าอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ อีกแอปหนึ่งเราเข้าของแผนที่กันแล้วกันเนาะ เข้าแผนที่แบบนี้นะคะ พอเราเข้าแอปเสร็จนะคะ เราก็กดออกเหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ กดมานะคะ มันก็จะเจอแอปที่ซ้อนกันอยู่แบบนี้นะคะ เราก็สามารถ จิ้มนะคะ แล้วก็ย้ายลากไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาก็ได้นะคะสมมติเราย้ายมาฝั่งนี้นะคะ ปุ๊บแล้วก็วางเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อยู่ที่ฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะ ก็จะมีแอปอีกหลายอันที่เราเข้า เมื่อสักครู่นะคะ เขาก็จะซ้อนกันอยู่ ทีนี้เราก็กด YouTube ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป ตอนนี้ก็แบ่งเป็น2หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งหนึ่งก็ ดูแผนที่ไปอีกฝั่งหนึ่งก็รับชม YouTube ได้นะคะ ถ้าเกิดเราจะกลับมาเป็นหน้าจอเดียวอีกนะคะ เราก็สามารถเห็นเส้นตรงกลางนี้ไหมคะ เราก็ เข้าไปนะคะ แล้วก็ลากมาแบบนี้เลยนะคะปึ๊บ โอเคค่ะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะกับเครื่องเล่นจอ MICHIGA นะคะ รุ่น MG-7020T3 นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ P1 ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่าติดต่อทางเราได้ที่ P1 สาขาเชียงรายนะคะ โทร 081-923-5308 นะคะ หรือว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะคะสำหรับวันนี้คุณลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจจอเครื่องเล่น Android MICHIGA ของเรานะคะ ก็สามารถใช้บริการของเราได้ที่ P1 สาขาเชียงรายนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0819235308 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้ที่เบอร์ 0819235308 เหมือนกันค่ะ แล้วก็รับชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะคะสำหรับวันนี้คุณลาไปก่อนค่ะ